สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รถบรรทุกดีๆนะครับ แหล่งรวมรถบรรทุกมือสองและเครื่องจักรกลหนักนะครับ ซื้อขายตีเทิร์นจบที่นี่ทีเดียวนะครับ เดี๋ยวแจ้งช่องทางการติดต่อนะครับ <coughs> ช่องทางการติดต่อครับอยู่ด้านจอของท่านนะครับ ด้านบนขวามือนะครับ มีทั้งเบอร์โทร ID Line และ inbox Page นะครับ เบอร์โทรด้านบนสุดนะครับ 081-3097045 นะครับ ID นะครับ เข้าไปในไลน์ของท่านนะครับ ค้นหา ID นะครับ พิมพ์ให้ครบนะครับ @jsw5688f ส่วน QR code นะครับ สแกนเพื่อพูดคุยใน inbox Page นะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็น บัสนะครับ Mercedes-Benz นะครับ เครื่อง 136 แรงม้านะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แอร์ราวนะครับ เดี๋ยวเดินดูรอบๆกันก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปชมภายในนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ มีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ มีห้องน้ำในตัวด้วย เหมาะสำหรับ รับส่งพนักงานนะครับ ไม่เยอะนะครับ พนักงานไม่เยอะนะครับ หรือเป็นรถแคมปิ้งนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ขับง่ายๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ เดินทางมาดูรถที่ร้านได้นะครับ ร้านเปิดทุกวัน มาไม่ถูกนะครับ เข้าไปใน Google Map นะครับ พิมพ์ค้นหาคำว่ารถบรรทุกดีๆนะครับ แล้วกดนำทางมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับ อันนี้เป็นภายในนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ มีโทรทัศน์นะครับ ตัวนี้เป็นแอร์ราวนะครับสองฝั่งนะครับ แล้วก็เบาะนะครับ ปรับนอนได้นะครับ23ที่นั่งนะครับ23ที่นั่งนะฮะ พิเศษนะครับ มีห้องน้ำในตัวนะครับ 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 มีห้องน้ำในตัว มีไฟเรียบร้อยนะครับ ประตูฉุกเฉินมีนะครับ สนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะครับทางสำหรับคันนี้นะครับ ทางร้านตั้งราคาไว้ที่ 450,000 บาทนะครับ 450,000 บาทนะครับ มีให้เลือกนะครับ มีให้เลือกหลายคันนะครับ มีให้เลือกหลายคันนะครับ อยู่ด้านนู้นนะครับ อยู่ด้านนู้น สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ อยากเดินทางมาดูรถที่ร้านก็เดินทางมาได้นะครับ ร้านเราเปิดทุกวันนะครับ สำหรับ รถบัสนะครับ Mercedes-Benz นะครับ เครื่อง 136 แรงม้านะครับ 136 แรงม้านะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ รถพร้อมใช้งานมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ เหมาะสำหรับทำรถแคมปิ้งนะครับ เดินทางรับส่งพนักงานก็ได้นะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ ใครสนใจอย่าลืมนะครับ โทรสอบถามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ